สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเชื่อมอาร์กอนแบบ ยกหัวให้ลอยจากชิ้นงานนะครับ ปกติผมจะเชื่อมแบบ เอาหัวถ้วยวางแนบกับชิ้นงานแล้วก็กดติ๊กไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานที่ผมประกอบแล้วก็จะเอามาทดลองเชื่อมให้ดูนะครับ ก็คือผมจะเชื่อมตามร่อง ที่เป็นรอยห่างรอยนี้นะครับ โดยผมจะเชื่อมแบบกดติ๊ก แล้วก็ใช้ลวดเติมขนาด 1.6 มิล ปกติที่ผมเชื่อมผมจะเอาหัวถ้วยวางแนบติดกับชิ้นงานเลยนะครับ ก็คือเชื่อมแล้วก็กดติ๊กลากมาเรื่อยๆ แต่วันนี้รอยเชื่อมของเรามันจะอยู่ค่อนข้างที่จะลึก ทำให้การลากของหัวก็จะติด ตรงขอบ หัวเชื่อมนะครับ ผมก็เลยต้องเชื่อมแบบการยกหัวให้ลอยจากชิ้นงานนะครับ โดยวิธีที่ผมใช้ก็คือ ผมจะใช้นิ้วก้อย หรือว่านิ้วชี้เป็นตัวประคองหัวเชื่อมนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเชื่อม มือเราจะไม่สั่นมาก ก็สามารถควบคุมรอยเชื่อมได้ประมาณนึงนะครับ เราจะใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราถนัด เดี๋ยวเรามาทดลองเชื่อมกันเลยครับ โดยการเชื่อมแบบยกหัวแล้วก็ใช้นิ้วก้อยเป็นตัวประคองหัวเชื่อม ในคลิปวิดีโอก็ ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ว่าผมยกหัวขึ้น สูงเท่าไหร่ เพราะว่ามุมกล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วย ผมจะใช้นิ้วก้อยเป็นตัวประคองนะครับ แล้วก็กดติ๊กไปจนสุดทางเลย เสร็จแล้วครับสำหรับการเชื่อมแบบยกหัวแล้วก็ใช้นิ้วก้อยเป็นตัวประคอง เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ ตัวนี้ก็คือรอยเชื่อมหลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จนะครับ ก็จะมีความดำเพราะว่าสแตนเลสก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างด้วยน้ำยาเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบครับ ตัวนี้ก็คือผมเอาไปล้างด้วยน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีความสะอาดของรอยเชื่อมแล้วก็ชิ้นงานแผ่นสแตนเลส ส่วนเกล็ดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการเชื่อมแบบยกหัวลอย แล้วก็ใช้นิ้วก้อยเป็นตัวประคองเพื่อไม่ให้หัวเชื่อมมีความสั่นมากนะครับ ก็ลองฝึกเชื่อมกันดูนะครับทุกคน ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เข้ามือ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม